วันนี้เราอยู่กับ
โอ้ยอัดคลิปตามกูเลยนี่หว่าโฟกัส
พวกเรานะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปเล่น
อัดคลิปตามกู
การอัปเดตรอบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแต่ถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยเมื่อกี้ผมเห็นแพะครับอันนี้เปิดไปแล้วได้กระสอบนะลูกอุ้ยอุ้ย
และฉันได้กระสอบนรกด้วย
ใช่ใช่ใช่ทุกคนครับแล้วก็นะ
โอ้ยเหี้ย
วันนี้ก็จะเป็นวันที่อัดคลิปสั้นหน่อยนะ
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
โดยที่เราจะเอาชีวิตรอดประมาณแบบ วันที่เราจะกำหนดเอาไว้นะก็400ครับแต่ว่า พวกเราอะรอดแบบ ก็รอดแบบไม่เข้าเลยเพราะว่าโอ้โหยากจัด
เมื่อ
พอถึง300กว่าๆเนี่ยก็โดนช่วงตายแล้วเพราะว่าต้องไปหาของเพิ่มไฟครับ
คนแขกวันนี้ฉันก็
ไฟก็เวลเต็มแล้ว
เอา
นี่เลย
พวก ที่มันเป็น
นี่
บุ๊กเรือคำเอามาประกอบฉันพ่อเต็มเรียบร้อยเดี๋ยวเวลาเพราะว่าเวลาเหยียบเอาใช่บ้านโฟกัส
แล้วใคร เฮ้ยถ่ายอยู่เนี่ย
อืมใช่เลย
แล้ว ถ้าใครเนี่ยอยากจะ ได้กระสอบนี้ต้องไปเปิดที่ไบโอมลาวาครับแล้วถ้าใครอัด
มันได้ไหมเนี่ย
ลง YouTube แล้วเนี่ยคลิปแพะอัปเดตครับ
ฉี่จะลาดตลอดเลย
ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูคืนนี้นะครับว่าแพะมันมายังไงใช่ไหมโปรแกรม
หรือว่า กินน้ำมากหรือไงอ่ะ
แพะน่ะมันก็จะมาตอนกลางคืนครับ
เออ
โปรแกรมเราไปหาของกันเถอะ
โอเคอาหารเยอะดีมาก
วันที่6โอ้โห
ส่วนไอหมอนี่ก็ไม่ เห็นช่วยเลยส่วนไอหมอนี่ก็ไม่เห็นช่วยเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยมึงอย่าพูดดิวะ
ฉันไม่เห็นเลยไม่เห็นช่วยเลย
ไม้ อยู่ไหน ไม้หาย
ไม่เห็นช่วยสิ่งของพวกเราเลย
ทุกคนไม้หาย
เฮ้ยทำไมถึงมันเดินไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ
ต้องหาเก้าอี้ครับทุกคน
ไม่รู้ว่าฉันนั่งตรงนี้ หรือว่ามันเดินมา
ในตอนนี้เราก็แบบได้ไม้มาแล้ว
มันเดินไม่ใช่เหรอ ถ้าจะ
เราจะมาอัพมานั่งหัตถกรรมครับ
มันนั่งมันนั่งอยู่นี่
ก็ จะอัดสองละ
ทำไมถึงไม่นั่งนี่วะ
ในตอนนี้เราก็ไม่มีโต๊ะเลย
เอ้าใช้ไม่ได้ด้วย
จริงอันนี้ไม่มีโต๊ะ
ลากเหรอใช้ไม่ค่อยได้แล้ว
ไม่ใช่ ไม่มีเตียงครับทุกคนอันนี้ลืม
ของที่เอาไป ไม่ต้องอยู่บ้านกู
แล้วผมก็จะซื้อ3 อย่างนี้
เป็นเหี้ยอะไรกันโฟกัสซื้อมา
หน้าปัด
ไอ้เหี้ยโปรแกรม
เข็มทิศ อย่างดี ต่อไปก็เตียงครับเตียงอย่างนี้
เตียงฉี่
ไอ้นี่นี่
มันเตียงไอ้เหี้ย
อย่าวางมั่วดิ
จะวางวันนี้
อย่าวางกับดักทำไม งั้นเราจะมาดูแพะกันเลยครับ
อะไรเหี้ยกูจะบุก
ขั้นตอนแรกเนี่ยถ้าอยากดูแพะเนี่ย
โอ้ ยของบ้าน
วันที่ 5นะครับเขาจะบอกว่าแพะมานะทุกคน
โอ้ย ไม่
มันแต่ตอนนี้นกฮูกเนี่ยหายไปแล้ววันนี้น้องโอ้โหพี่แพะมานะครับ แล้วถ้ามันชาร์จแล้วถ้ามันทำแบบนี้แสดงว่ามันจะชาร์จพุ่งไล่เราครับ
แม่ควยอ่ะ แม่ควย
มันจะไล่ล่าเราแล้วนี่ เมื่อมันชาร์จใช่ไหมมันกำลังจะชาร์จพุ่งใส่เราเราต้องหลบแบบนี้ครับมันก็จะ วิ่งพุ่งไปเลย
โอ้ ครับ
ตัวนี้มันก็ไม่ค่อย
ก็ต้องอยู่นิ่งๆ
มันก็กากครับ ไม่ อาจจะต้องหลบมันในระหว่างที่มันกำลังจะพุ่งครับแล้วเราก็จะทำแบบนี้เลยแล้วก็ลดแบบน้อยมากเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใคร
คือมันลดแบบ เลือดเนาะ
พูดมากเลย
อาจจะต้องหลบมันนะอันนี้ผมเพิ่งรู้เอง
ตัวอะไร ไม่ไม่ด้วย
แล้วนี่เฟรลี่ปิด
มันกลัวไฟนะโฟกัส
โอ้ หมาป่า เอาเอเลี่ยนยิงโอ้มันชาร์จโอ้โหทุกคนอันนี้
ไอ้
โอ้โหแพะมันสามารถทำลายต้นไม้ได้ด้วยนะครับทุกคน ซึ่งไอ้แพะตัวนี้นี่มันสามารถทำลายต้นไม้ได้ไอ้แกม เราไม่เชื่อไปล่อตรงมาอยู่ต้นไม้ดิไอ้แกมเดี๋ยวพี่รอแป๊บ มันก็จะกลัวไฟครับแล้วมันตอนชาร์จเนี่ยเราต้องหลบมัน มันจะพุ่งชนใส่เราต้องหลบครับถ้าไม่หลบโดนแน่นอน นี่เราไปแล้วกับพี่แพะครับ
พี่แพ้พี่แพ้จ๋า
เฮ้ยมันจะพุ่งใส่โปรแกรมหลบมึงหลบโอ้โห
มันพุ่งใส่มืออะ
ไว้หมาป่ากัดอีกหมาป่ากัด
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้โหอย่างนี้ไม่ปลอดภัยและทีนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไมพังหมดไอ้เหี้ยกูไปกิน
แล้ว ถ้าเราเนี่ยอยากได้ไม้ฟรีตอนกลางคืนทุกคนครับถ้าเราอยากได้ไม้ฟรีตอนกลางคืนให้แพะพุ่งชนไปเลยครับทุกคน
ไอ้เหี้ยมันวิ่งตาม เดี๋ยว
แล้วก็จะได้ไม้มาประมาณนี้โดยที่เราไม่ต้องตัดโอ้โหนี้ดีเลย งั้นเราจะไปบุกบนนั้นกันไหม
ไอ้เหี้ยแมงป่อง
งั้นขอเก็บเนื้อมึงหน่อยนะเอาไม่เห็นมี
เหี้ยอะไรไปแล้ววะ
ไปหาอีก
นะขอโทษ
งั้นวันนี้เนี่ย
มากไม่คืนเนี่ย
ก็แบบไปช่วยเด็กกัน มาตอนนี้เราเริ่มหิวแล้ว
ปากเอ็น
แล้วนี่
ฟังแจ้ง
ก็คือแพะครับ นกฮูกถูกลบไปเพราะว่า
ทำไมทำไมถึง
ไบโอม
ทุกคนมันชอบพูด
หิมะมันจะมาเพราะนกฮูกเท่านั้นนะ
ขวานแดงขวานแดงกันเต็มเลยวะ ฉันงงจัด ทุกคนก็พูดว่าขวานแดงขวานแดงเต็มหมดเลยอ่ะ ใช่ไหมโฟกัส
แต่ว่าอาจจะไปบุก
ขวานแจ้งดิวะ
แล้วก็ลองบุกตรงนั้นนะทุกคน มันก็จะมีเจ้าลัทธิอยู่ตรงนั้นนะครับผมก็จะยิงใส่มันนะ
นี่อะไรวะ โอ้โห
ถ้ามันเจ็บดูแบบนั้นก็ใช้ปืนเอเลี่ยนยิงครับ แต่นี่ก็คือข้อเสียของปืนเอเลี่ยนถ้าเราเนี่ยถ้าเราจะต้องชาร์จกระสุนถ้าเราจะต้องการชาร์จใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
เราจะวิ่งช้าครับ
เหี้ย
แล้วที่เราจะทำให้
โฟกัสช่วยกูด้วยดิ
ตอนที่เราวิ่งหนีม็อบนะ
ตีนชง
เราจะต้องแบบยิงไม่ให้มันกระสุนไม่ให้แบบ
ว่ากูจะเก็บตังค์
พลังหมดอะกระสุนหมดอะ
โฟกัสถูกแล้ว เฉย
เพราะว่าไอ้พวกลัทธิตรงนี้มันตีแรง
เจ็บ
แล้วมันก็จะมีเหรียญครับ แล้วก็สามารถเก็บเหรียญได้นะครับ
ที่เราพิเศษเนี่ยนะมันได้คุ้มเลยว่ะ
แต่เหรียญเนี่ย เอาไว้ทำ challenge เท่านั้น
โหท้องกูร้องเลยเมื่อกี้อึกเลย
ก็คือ คนทำ challenge ตลอด
อึกเลย
โอ้โหย
ร้อง เลยนะ
ไอ้นี่มาทำไมวะเนี่ยฆ่าตายหมด เอาไปละสียิงแหละเอาสีลักสี
ของตา ขอ
ปึ้งอุ้ย
งเล่น
ไอ้เจ้านี่มาทำไมวะ
เอาไว้ไปงานแต่งงานนะคะ ใช่ปะ
ตอนนี้โปรแกรมก็ตุยอยู่โอ้โห
ของเนี้ย เอาไว้ไปงาน แต่งงาน
อยู่มันนั้นน่ะ โอ้ย
ดูดิ แต่ไม่ได้
ยิงตาย
น่าจะเป็น
จัดแป๊บ
ของเอาไว้ไป
เดี๋ยวแยกไม่ออกเอา ผมไม่ใช่อาชีพ ranger ครับ
ที่มันไปงาน
ผมเป็นอาชีพเอเลี่ยน งั้นเอามันนานอยู่ตรงนี้
อะไรวะจำไม่ได้วะ
งั้นชุบตรงนี้แหละแกมาห้ามตายนะรอบต่อไปอ่ะ
งาน น้ำ โอเคได้มันคืออะไร
ไม่มีผ้าพันแผลแล้ว ตอนนี้มันก็เริ่มจะมืดแล้วแหละ เราก็ต้องรีบสักหน่อย
ไม่รู้ครับ
ดูเหมือนว่า
ถ้าเราอยากเล่นกับเพชร ถ้าเราอยากเล่นกับเพชร
เออก็จริง แต่เราต้องฆ่าลัทธิก่อนนะดิ ตายให้หมด ยิงปั้งเลือดน้อย เออ ตาย
แต่กูขึ้นไปได้ไงรู้ไหม
ก็ใช้บันไดอ่ะ
ที่ข้างบนมีเค้กด้วยอ่ะ
อันนี้ไปดู YouTube มานะทุกคน มีถังน้ำมันด้วย
ไอ้ที่
มันเอาไว้เอาไปทำเป็นกระสุน อย่างนี้ใครรู้แน่นอน คนรู้แน่ ใครรู้ว่ามันจะต้องเอาไว้ทำ โอ้ อุ้ยไอ้เจ้าปืนยิงมัน ยิงมันฟรีดาโปย เราต้องเอาถังน้ำมัน อุ้ย เราจะได้ถังน้ำมันนะ
เฮ้ย ใช่อยู่ข้างหลังมันอ่ะ มันมีกล่องอ่ะ
กล่อง ดาบ ไอ้กำได้ดาบว่ะดีดีดี
ดาบเหี้ยอะไรอะดาบเหี้ยอะไรอะ
เอาแพะมาทุกคนแพะมา แพะมาเลย มันพุ่งแล้วก็ไม่ต้องสนใจครับได้ดาบเหมือนกันนะได้ดาบนรกครับ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้ดาบนรกครับวันแรกเลย เป็นครั้งแรกครับ
เฮ้ยมันมีแสงด้วยอ่ะ
ตอนนี้ แพะอยู่ข้างล่าง มันจะชาร์จไง กินขนมได้ด้วย เอาใช้ดาบตีได้ พอตีเสร็จแล้วอ่ะอุ้ย ใช้ดาบตี แต่ปากแกมใช้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะเจ็บ
อร่อยแน่นอนเลย
มันทำเป็น ไอ้กำรีบขึ้นไปแล้ว เราต้องหาที่ขึ้นไปอ่ะ ต้องกระโดดต่อตัวว่ะแกม
ต่อตัวนี้
เย้ยเจ้าแพ้นะทุกคน เรียกได้ว่าเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีธาตุหิน สเต็กได้ไหมไม่ได้ กระสุนว่าแกไม่ อ่ะดีดีดี เราสู้กับหมาป่าได้โอ้ใช้ตรงนี้ไง
กระโดด
ใช้กล่อง มันต้องใช้ปลั๊กว่าแกม วิธีขึ้นไปเนี่ย
ใช่เลย
ทุกคนใครอยากดูคลิปนี้คอมเมนต์ได้เลยครับ
โอ้ยชีปู
เช้าแล้ว
เรียบร้อยเลย
หลังจากนั้นเนี่ย
อันไม่ค่อยดีเลย
เราก็ได้ขโมยของแพะเรียบร้อยเราได้อยู่ที่นี่แล้ว
ไปไหนวะ
เรามาอัพไฟกันเลยดีกว่าแกม
ว้าย
ฝนตกกันไหมแกม
ไอ้แม่งฉีดได้ขนาดเลยเนี่ย
รีบเก็บไม้มา
แม่งไม่ได้ฉีดเลยวะ
เฮ้ยวันนี้ลัทธิมาว่ะระวังด้วย
โอ้ยแล้วก็ต้องติดตั้งด้วยนะแต่ว่าเราจะไม่ให้หรอ เออแต่
มีดาบนรกตีมันตายแน่นอน
ฮะ
ดาบนรกนี่อันดับหนึ่งเลยนะชอบดาบอ่ะผมคิดว่าอันดับสองดีกว่าอีก
แต่ข้าวบ้าเหรอ
เพราะว่าไอ้ขวานแอดมินแม่งโคตรดี
ถ้าก็ตาก็ไม่ต้องเก็บเนี่ย
เราจะต้องเล่นเที่ยงคืนถึงตี 5ได้เท่านั้นอ่ะ
โอ้ ย ปกป้อง
โอ้ยข้อเสีย
เอาฉันด้วย
เนี่ยแหละ โอ้ย
แล้วก็มันเอาอะไร
ถึงแม้ว่ารู้ว่าจะเอาลัทธิไปบูชายันแต่ไม่เอาบู ไฟจะดับ โอ้โห น้องผมไม่ช่วยโอ้ ตายไปเลยไป ขึ้นสวรรค์ก็ยังดีหน่อย เอ้ยได้เนื้อพอดีครับ ถ้าใครหิวมากก็กินได้เลยเอ้ยทำเด็กคนที่สองว่ะ ดูเหมือนว่าจะเจอโรงพยาบาลนะตายไปเลย ดูเหมือนว่าเราจะเจอถังน้ำมันนะทุกคน แล้วก็ต้องเก็บเชื้อเพลิงครับ เดี๋ยวเข้ามาป่าฟ้ากับแป๊บ
ไม่ลองเปิดเตาดู โอ้โห
เฮ้ยสองตัวเลยอู้หมาอัลฟา
ฉันตายปะ
ไม่ตายดิ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกินแป๊บ
หรือโฟกัส บังคับกู
ไม่ ไอ้สายฟ้ามันไม่โดนโปรแกรมไง
ทำไม จะเต้หาไหมอ่ะ
มั นขี้เกียจโดน สงสัยแคมมันน่าจะปลอดภัยสุดที่สุดแล้ว
เต้
แต่มันมีที่ปลอดภัยเพิ่ม
นั่นไงที่นอนบ้านบนบ้านเลย ที่นอนบ้านเลยลงไปลูก
เพชร
เออ
อัลฟาหรือโล
ลงไป
เลือดน้อยอยู่ว้าไม่อยากสู้ว่าเลือดน้อยอ่ะ
นี่ไหน
กระสอบนรก
ทำไมเลย
ยิงแม่งเอายิงไม่โดน
โอ้โหจ้างใครฟังอะไรของเรา
ตาย อุ้ยได้ผิวหมาอัลฟาว่ะเดี๋ยวฝากเก็บให้
ปู่
ถ้าต้องหาผิวหมาป่าธรรมดานะทุกคน
ไม่ลงไปเหรอ ส่วน อะไรเลี้ยวไฟ
จะเจอเหยื่อแล้ว ยิงไม่ได้ ไม่มีเศษเหล็กก็ไม่มีว่ะ ใช้ดาบนรกเหรอ ระวังนะระวังนะ
มันไส้มึงมากเลยอ่ะเลือดกูเกือบตายแล้วอ่ะ
อย่างน้อยวันนี้อ่ะก็เรียกได้ว่าเราก็เจอแพะตัวเป็นๆแล้วล่ะครับแพะเนี่ย ถือว่ามันเป็นตัวละครที่มาแทนที่เจ้านกครับ โดยที่ใน YouTube เนี่ยเขาก็บอกกว่าไว้อยู่ อย่างเช่นคนไทยอะนะเขาก็บอกครับ แต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้อัดครับ อัดก็ไม่ได้อัดนานเลย แล้ว แต่ผมเนี่ย จะให้บอกความลับทั้งหมดของ 99 คืนในป่าในเกมนี้ว่าแพะมันมีที่มายังไงครับ แต่หลายๆคนอาจจะรู้ในช่องอื่นกันบ้างแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาคุยครับจัดการเจ้าพวก ลัทธิก่อนเลย เอาไปบูชายันไม่ได้ไม่เอาไม่เอา ไอ้แกมันคิดไม่ออกแล้วเราต้องรอลัทธิว่ะ ตายโอ้โหเลือดน้อยเลยชุบก่อนแป๊บ
นั่งนอนอีก
ไปขโมยโรงพยาบาลมา
เกือบหลับแล้วเมื่อกี้
พรุ่งนี้เราก็คงต้องช่วยเด็กครับ
หิว
เอา โอ้โห
ฉันอ่านผิด ฉันแค่จะออก
แล้วไหนวะลัทธิ มันเจออีกแล้ว แป๊บ100เช้าก็ค่อยไปช่วยเด็ก กับดักก็ไม่โดนแกม ไอ้กำลังกับดักนี้ทำไมวะเนี่ย
ฮะ
ไอ้กับดักลาวามันต้องล่อคนมันต้องล่อลัทธิก่อน
ไอ้
ป้าช่วยเด็ก
เวทกู
วันนี้มัน
โอ้ปวดผิว
ก่อนนะ คลิปต่อไปใครอยากให้ทำความลับของไบโอมภูเขาไฟนะคอมเมนต์ลิงก์ใต้คลิปเลย ไม่ใช่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะทุกคน
ทำไม่ไหว ฉันไม่ค่อยไหว
แล้วก็นี่จะปิดนี่คือฉากปิดตอนจะปิดคลิปแล้ว แต่ว่าเราจะต้องลงคลิปซะแล้วอ่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องที่เราเนี่ยไม่ได้เจอกันเลย พวกหมาป่าเนี่ยบอกเลยได้ว่าใช้อาวุธระยะไกลดีกว่า เพราะว่า บางทีถ้าเราเลือดน้อยเราก็ใช้อาวุธระยะไกลไปก่อน แล้วก็ค่อยเอากระสอบนรกที่เรามีเนี่ย เอามาใส่